สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนกันยายนนะคะ ประจำเดือนกุมอ่าประจำเดือนขอโทษค่ะ ประจำเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เป็นดวงต้นปีนะคะเนาะคะ อันดับแรกหมอต้องกราบสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยนะคะ หมอนิ่มต้องขออภัยด้วยหากพูดผิดพูดถูกในแต่ละคลิปวิดีโอนะคะ เพราะหมอทำคลิปหลายอย่างเนาะ มันอาจจะสลับสับเปลี่ยนกันเนาะ อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างต้องขออภัยจริงๆนะคะ มาณที่นี้เนาะ อันดับแรกค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนที่หมอบอกไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ไพ่ของหมอดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามา อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยขอให้หมอเออขอโทษค่ะ ขอให้หมอจับไพ่ <coughs> ขอโทษนะคะ ขอให้หมอจับไพ่ดึงดูดพลังงานจะเป็นดวงในด้านการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ โชคลาภนะคะของคนที่เกิดในเดือน ขอโทษค่ะ คนที่เกิดในเดือน กันยายนนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องออกมาด้วยความแม่นยำเลยนะคะอ่ะอธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อย ขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณตรงนี้นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในเดือนกันยาค่ะ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูกันเลยนะคะ ดวงประจำเดือนมกราคมเนาะ เป็นดวงต้นปีปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ค่ะ เรามาดูกันเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างในเรื่องการงานค่ะ โอเค ในเรื่องการงานในเดือนนี้นะคะ ง่ายๆ สบายๆ ชิลๆนะคะ หรือว่ามีฐานแต้มบุญเยอะในเรื่องการทำงานนะคะ หรือว่าเจ้านายอุปถัมภ์มีโอกาสนะคะ ที่จะได้สเต็ปในการทำงานเพิ่มมากขึ้น หรือเงินเดือนเพิ่มก็ได้ สิ่งที่หมอบอกนะคะ การประสานงานการประชุมสัมมนา หรือบางทีการกรณีที่เราไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับบริษัทอื่นๆนะคะ อาจจะมีความโชคดีที่คุณทำให้คุณประสบความสำเร็จ หรือเจ้านายเมตตาอุปถัมภ์มากขึ้น หรือไปปุ๊บผ่านไปได้ถูกใจ หรือเขาตกลงเซ็นสัญญาในการดีลงานการค้าขายที่ดินหรือว่าจัดจัดสาจัดหาสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ค่อนข้างจะไปในทิศทางที่ดีในสิ่งปลูกสร้างในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีความ มั่นคงเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่หมอบอกหรือคนเจอคนที่ใจบุญ คนที่ศีลเสมอเรา หรือเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูด หรือเขาเกิดการเมตตาอุปถัมภ์เราก็ได้นะคะ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะอ่าหมอต้องก็แสดงความเสียใจอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดใครสูญเสียนะคะ บุตรหลานลูกหลานหรือแม้คนในครอบครัวเป็นที่รักไปนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้จริงๆนะคะ ก็อาจจะ ดวงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก อาจจะเสีย คนรักคนครอบครัวไปนะคะ ด้วยโรคภัยไข้เจ็บหรือเขาเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว สุดท้ายยื้อกันไว้นะคะ จนนาทีสุดท้ายก็ถึงเวลาเขาต้องไปอยู่ในภพภูมิของเขาแล้วนะคะ หมอนิ่มก็ต้องขอ อ่าขอแสดงความเสียใจแล้วขอแผ่เมตตาบุญบารมีนี้ขอเขาไปผุดไปเกิดไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเช่นกันนะคะแล้วตัวคุณเองที่ยังอยู่ข้างหลังก็ต้องยิ้มรับพลังงานต้องมีความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเพราะเรายังมีมีคนในครอบครัวที่ยังรักและ support เราอยู่นะคะเขาอาจจะจากเราแค่ตัวแต่ใจเขาหรือว่าในด้านจิตวิญญาณเขายังอยู่กับเราเสมอนะคะเป็นพลังงานด้านที่ดีหรือเป็นกำลังใจให้กันหรือตอนที่เขาจะเสียชีวิตก็อาจจะส่งเสียหรือบอกกล่าวเราไว้ว่าให้เข้มแข็งนะต่อให้ไม่มีเขาหรือไม่มีเราอยู่เราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะหมอเป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะให้ฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปได้และเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะมาดูในด้านของคนที่โสด ไม่สนิทนะคะอ่ะขอขอย้ำอีกนิดนึงอาจบางทีกรณีอาจจะต้องหย่าร้างหรือเลิกลากันก็ได้คนที่มีคู่ชีวิตนะคะอ่ะหมอเป็นกำลังใจให้ค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ตกลงปรงใจมั่นหมายกันก็ได้นะคะหรือแม้บางกรณีผูกข้อไม้ข้อมือกันนะคะขอแต่งงานกันแบบเรียบง่ายคนในครอบครัวก็ได้ในเดือนนี้เพราะว่าดูใจกันมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะยังไม่ตกลงปรงใจกันหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันทั้งสองฝ่ายสนับสนุนนะคะในเดือนนี้ปีนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะทั้งทั้งสองฝ่ายไปมาสู่ขอกันนะคะเหมือนว่าไม่อยากให้เสียชื่อเสียงนะคะไม่ให้อายชาวบ้านก็ได้นะคะคุณอาจจะตบปากรับคำแต่งงานจดทะเบียนกันนะคะสิ่งที่หมอบอกผูกข้อไม้ข้อมือไปในทิศทางที่มีความสุขความร่มรื่นมากขึ้นในเดือนนี้ค่ะอาจจะมีงานเลี้ยงสังสรรค์การพบปะเนาะสิ่งที่หมอบอกก็คือเลี้ยงสังสรรค์ในงานนี้อาจจะมีงานพิธีรีตองที่ดีขึ้นนะคะในการแต่งงานค่ะมั่นหมายมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทในช่วงนี้นะคะพูดง่ายๆว่าแจกรอยยิ้มแจกความเป็นตัวเองความสดใสนะคะคนเลยเข้ามาจีบเข้ามาขอความเป็นแฟนกัลยาณมิตรที่ดีหรือรู้สึกว่าอะไรก็ง่ายไปหมดในช่วงเดือนนี้นะคะคุณจะหันไปทางไหนขอความช่วยเหลือใครคนก็เมตตาอุปถัมภ์หรือความรักมาในรูปแบบที่แบบว่าเป็นเพื่อนเป็นเจ้านายเป็นกัลยาณมิตรที่ดีก็ได้นะคะถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้คุณอาจจะเจอคนใจบุญหรือคนที่เขาเข้ามาอุปถัมภ์เราจริงๆหรือว่าบางคนอาจจะเจอพ่อม่ายแม่ร้างที่แบบว่า เขาผ่านการมีชีวิตคู่ที่แบบว่าล้มเหลวมาแล้วต่างๆนานาอาจจะแมทกับเราก็ได้นะคะถ้าเกิดเปิดใจเนาะสิ่งที่หมอบอกมันอาจจะเป็นฐานบุญหรือแต้มบุญที่เสมอกันก็ได้ค่ะแล้วในช่วงเดือนนี้นะคะทำบุญมากขึ้นนะคะประตูวัดโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยทำได้เลยหรือว่าแจกข้าวกล่องอาหารนะคะผลหมากรากไม้นะคะทำอะไรง่ายๆที่เป็นบุญทานหรือทำบุญอาหารเซตหนึ่งนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เราหรือแม้กระทั่งตัวเราเองบอกกล่าวครูบาอาจารย์ในบ้านก็ได้ค่ะปีใหม่ทำบุญบ้านก็ได้หรือแม้กระทั่งบางคนบางกรณีอาจจะต้องไป ไหว้ค่ะโกรธกระดูกผู้หลักผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วคนในครอบครัวก็ได้ท่านอาจจะให้โชคให้ลาภเราในด้านนี้ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือธุรกิจการงานจะเริ่มงอกงามมากขึ้นประสบความสำเร็จผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะก็ถ้าเกิดขยันหมั่นทำกินก็มีงานมีเงินมากขึ้นมันก็ support ตัวเองได้เช่นกันเราก็จะเหนื่อยถามว่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นค่ะแต่ก็มีความสุขมากขึ้นเพราะเงินในกระเป๋ามากขึ้นเช่นกันนะคะเน้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะแล้วก็มาดูในด้านของสุขภาพต้องระวังการจิตตกการ เสียคนรักไปที่หมอบอกนะคะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำจิตใจให้สบายผ่องแผ้วในเดือนนี้อย่าไปเครียดวิตกกังวลอะไรทำใจให้สบายสบายเขาเรียกอะไรเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาเราหลีกหนีกันไม่ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะก็ ถ้าเกิดไทยทานยาเกี่ยวกับโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยก็ต้องไปหาหมอตามแพทย์นัดด้วยนะคะบางทีบางกรณีมันอาจจะรักษาโดยธรรมชาติไม่หายแล้วก็ไปบำบัดจิตใจตัวเราเองบ้างนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะยิ้มรับพลังงานด้านที่ดีหรือบางทีไปเปิดโลกกว้างไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไปบ้างมันจะได้มีความสุขนะคะอากาศมันจะได้บริสุทธิ์มากขึ้นนะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ทุกคนนะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์และโลกปัจจุบันข้อหามยามร้ายจากหนักก็ขอให้กลายเป็นเบาจากร้ายก็ขอให้กลายเป็นดีสุขภาพดีทั่วหน้านะคะขอให้สำเร็จร่ำรวยทุกคนนะคะเป็นเศรษฐีคนใหม่ทุกคนนะสวัสดีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ